สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักตัวเองนะคะถ้าเรายังไม่เคารพตัวเองเนี่ยเราคง expect ให้คนอื่นมาเคารพเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักตัวเองในแบบของเราเหมือนที่ Mirror Thailand บอกเสมอเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญ
แสดงว่าเป็น
ปีหน้าก็คิดว่าจะได้มีงานแสดงกลับมาให้ทุกคนได้ชมกันให้หายคิดถึง
คิดถึง
ก็คงต้องมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้าน
ไปบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็กลับมารับงานเหมือนเดิมแล้วเพลงรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะที่ที่เป็นกำลังใจและส่งกำลังใจและขับหนุนใจให้เพลงเสมอมาเพลงไม่ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะแล้วก็หลายๆท่านเพลงได้มีโอกาสได้รับข้อความหรือแม้แต่จดหมายจากต่างประเทศเขียนเขียนมาให้เป็นโปสการ์ดเลยข้อความเพลงได้อ่านนะคะขอบคุณที่หนุนใจเพลงเสมอมาอาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกข้อความแต่อยากจะบอกจริงๆว่า มันมีความหมายสำหรับเพลงมากๆค่ะแล้วก็เพลงไม่เคยรู้เลยว่ามีพลังเงียบอยู่ตรงนี้เพลงรู้สึกขอบคุณไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณเลยค่ะ
แสดงว่า
เพลงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักตัวเองนะคะแล้วเพลงรู้สึกว่าการที่เรา set boundary ให้กับตัวเองมันเป็นการที่บอกให้หลายๆคนได้รู้ด้วยว่าเขาควรจะ respect เรายังไงถ้าเรายังไม่เคารพตัวเองเนี่ยเราคง expect ให้คนอื่นมาเคารพเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักตัวเองในแบบของเราเหมือนที่ Mirror Thailand บอกเสมอเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญ
แสดงว่าเป็นการซื่อสัตย์แก่ตัวเองมันจะรู้สึกมีความสุขมากกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าปีหน้า
จะ comeback ละคร
เราจะเออ
กลับมารับละคร
ใช่ปีปีหน้าก็เพลงห่างหายไปนานพอสมควรเนาะเจ็ดเจ็ดแปดปีได้นะคะก็ปีหน้าก็คิดว่าจะได้มีงานแสดงกลับมาให้ทุกคนได้ชมกันให้หายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงไหมครับวงการจะ comeback
ละคร
คิดถึงมากๆค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่เพลงเพลงรักเสมอมานะคะงานแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้มีโอกาสได้กลับมาตอนนี้ต้องเขาเรียกว่าเคาะสนิม
ไปไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมครับพี่ปีนี้
ใช่ค่ะเพลงก็คงต้องมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้าน
ไปบ้างแล้วยังครับปีหน้า
มีแล้วแต่แบบอาจจะฝากอาจจะฝากแบบว่าติดตามนะคะว่าจะเป็นงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นงานแสดงแน่นอนค่ะ
อันนั้นใน part ของการเมือง เรากับคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างที่คุณแม่ได้บอกนะคะก็คือเราหมดวาระของเราแล้วก็คือครบเทอมสี่ปีค่ะตอนนี้ก็กลับมารับงานเหมือนเดิมแล้วค่ะ
part การเมืองคือเขาเรียกว่าเบรก
คือเบรกไว้หรือว่า
ก็คือเราหมดเขาเรียกยุติงานการเมืองค่ะเพราะว่าเราได้ทำงานครบเทอมแล้วนะคะเทอมของการทำงานตรงนั้นก็คือสี่ปีตอนนี้ก็คือกลับมารีซูมงานปกติแล้วค่ะ
ถอน
อืมอย่างน้องเพลงกลับมารับละครแล้วคุณแม่ล่ะเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่จะกลับมา
จริงๆคุณแม่ก็มีไปขึ้นคอนเสิร์ตนะคะมีมีไปร้องคอนเสิร์ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณแม่ก็กลับมาเป็นคุณนันทีของเรา เป็นคนหนึ่งที่ของเรา ใช่ค่ะแบบมีตู่ค่ะ
เออตื่นเต้นมากับวงการที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในทุกวันเนี้ย
ตื่นเต้นค่ะเพราะเพลงรู้สึกว่า rising star เยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนมาด้วย passion แล้วก็ความสามารถที่มากขึ้นมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพลงว่าดีค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเอง
ต้องปรับตัวยังไงบ้างพอ
อ๋อแน่นอนแน่นอนเราต้องเพลงว่าเราต้องทำการบ้าน
ปีหน้า comeback แล้ว
เราต้อง prepare ตัวเองทั้งร่างกาย แล้วก็ทำการบ้านในในเรื่องของการละครงานละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างพอกลับมาครั้งนี้เราอยากเล่นบทอะไรเพราะว่าด้วยความที่เรามีประสบการณ์ชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยอยากเล่นบทอะไรที่มันโตขึ้นหรือว่าแบบ แซ่บ
จริงๆ แล้วในเรื่องของบทเนี่ยเพลงเพลงเคยมีโอกาสได้เข้าไปคุยนะเพลงบอกว่าเพลงไม่ติดเลยว่ามันจะเป็นบทไหนขอแค่อย่างเดียวคือเราต้องเชื่อในบทนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพลงจะเลือกชิ้นงานต่อไปอาจจะเป็นภาพที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเพลงเล่น
อ่า
อันนี้อุบไว้ก่อน แต่ว่าแต่ว่าน่าจะเป็นบทบาทใหม่
อ่า
ๆ ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังถามว่าแบบว่ามีเหตุผลอะไรที่แบบทำให้เราเรากลับมาแบบว่ามา say yes รับเรื่อง
อะไรนะคะ
เหตุผลในการกลับ
เหตุผลของการรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยมัน
เหตุผลในการรับเรื่องนี้เพลงว่าเป็นบทบาทใหม่ ๆ ที่เพลงไม่เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้มาก่อนค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่ คิดว่าแปลกใหม่น่าสนใจค่ะ
โปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่ไหมคะ
โปรเจกต์ใหญ่ไหม
เฉลยได้เลย
อื ม
เออ
ช่องดังไหม
เราได้เรานะ
เอาเท่าที่
เราได้เอาเอาเท่าที่น้อง
เออ
เรานะ
เพลงแบบพูดได้นิด
เรา
ใหญ่กลาง
นึงว่าใหญ่ประมาณไหน
ใหญ่กลางเล็ก
ไม่รู้ว่าเรียกว่าใหญ่กลางหรือเล็ก
เออใหญ่กลางเล็ก
แต่ว่าเป็นอะไรที่เพลงว่าเพลงต้องกลับไปทำการบ้านพอสมควร
แล้วแล้วแล้วช่องล่ะช่องช่องพอบอกได้ไหม
ฝั่งไหนพอบอกได้ไหมฝั่งไหนช่องไหนลูก
ช่องไหน
พี่เริ่มสืบเยอะไปแล้วนะ
แต่ว่าแฟนๆแบบ
เออคิดถึงเพลงนะ
เออ
เพลงว่าไม่ไม่ไม่นานเกินรอค่ะ
อยากเห็นแบบ
ไม่นานเกินรอ แล้วก็เร็วๆนี้คงคงได้มีโอกาสได้ออกมาแถลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะเป็นงานชิ้นไหน
มีคิวเปิดตัวหรือยังคะ
เร็วๆนี้
โอ้
เร็วๆนี้ตอนนี้ต้องฟิตร่างกายแล้วเร็วๆนี้
แถลงผังนะ
ครั้งแรกครั้งแรกที่รู้ว่าต้องมารับบทบาทอะไรแบบนี้มันเป็นยังไง
เออ
ความรู้สึกเราเป็น
โอ้จริงๆจริง ๆ เพลงถามทีมพี่ๆผู้กำกับเลยค่ะว่าพี่แน่ใจนะคะว่าพี่อยากได้เพลงจริง ๆ เพราะว่าเพลงห่างงานละครไปพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่เขาบอกว่า พี่เชื่อว่าเราทำได้ขอเอาขอขอให้น้องมาลอง
เออ
casting ดู เพลงก็ได้มีโอกาสอ่านเขาเรียกว่าเอ่อบทสรุปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไป casting
เออ
ว่าเราเหมาะสมกับบทนี้ไหมแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
เป็นอะไรเ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะอีกนิดนึง
อ๊ะหรือเป็นซีรีส์
จะเฉลยอยู่ตรงนู้น
จะเฉลยไปแล้วอีกนิดนึง
เออ
อีกนิดนึงเฉลยแล้วค่ะ
อ่า
เฉลยเลย
ถ้าถ้าน้องพูดได้เดี๋ยวน้องจะพูดนะคะ
อ่า แล้วแล้วอย่างนี้ตารางชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมพี่เพราะว่าแบบกองละครมันก็ต้องเข้าเช้าเลิกดึกอะไรเงี้ยเราเราเปลี่ยน
เพลงว่าเป็นเป็นในส่วนของด้วยความที่มันมีคิวถ่ายกลางคืนด้วย มันอาจจะมีทั้ง day แล้วก็ night ที่เราต้องลากตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีการปรับตัวแน่นอนแต่เพลงคิดว่า ใจใจตอนนี้มันแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยาก very excited อะคืออยากอยากทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ไม่มีปัญหา
อย่างสิ้นปีเป็นไงบ้างอากาศมันเย็นๆเรามีเหงาเงาไหมยัง
ค่ะ
เ
ไง
เออ
อ่
เข้า
ออ
า
เข้าเข้าได้แหกโค้งป่ะ
เข้าเรื่องเข้าเข้าได้ไง
ตอนนี้แหกโค้งฟุบเข้ามาเลยอ่ะ
เออ
อะไรนะคะโทษนะคะ
เข้าเรื่องอากาศก่อนอากาศ
เอออากาศ
มันหนาวแล้วมันเหงา
หนาว
หนาวเหงา
ไหม
เราเหงาอะไรไหม
เหงาไหมเหงาใจ
อ๋อ ไม่ค่ะมีความสุขอยู่กับครอบครัวแล้วก็คนที่รักค่ะ
หัวใจเราอะไร อ๋อ
เพลงรู้สึกอย่างไรคนรู้สึกว่าเออเป็นกำลังใจให้ตลอด
กำลังใจให้เพลง เออ
จริงๆจริงๆต้องบอกเลยว่าเพลงรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะที่ที่เป็นกำลังใจและส่งกำลังใจและสนับสนุนใจให้เพลงเสมอมาเพลง เพลง เพลงไม่ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าหลายๆท่านเพลงได้มีโอกาสได้รับข้อความหรือแม้แต่จดหมายจากต่างประเทศเขียนเขียนมาให้เป็นโปสการ์ดเลยทุกข้อความเพลงได้อ่านนะคะขอบคุณ ที่หนุนใจเพลงเสมอมาอาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกข้อความแต่อยากจะบอกจริงๆว่า มันมีความหมายสำหรับเพลงมากๆค่ะแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่พิมพ์มาแล้วบอกว่าเจอสิ่งนี้เหมือนกันเพลงก็อยากจะบอกเหมือนกันว่า you are not alone แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไป
แสดงว่าเราไม่เราไม่รู้สึกไม่เคยคิดว่ามีคนที่เขารักแล้วเขาหวังดีกับเราเยอะขนาดนี้
เพลงไม่เคยรู้เลยว่ามีพลังเงียบอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเพลง เพลงรู้สึกขอบคุณไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณเลยค่ะ
แสดงว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงกลับมาเป็นเพลงแล้วในวันนี้ได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะมัน มันมีความหมายมากจริงๆอะค่ะ